ถ้าสิ่งแรกที่คุณมองหาคืองานราคาถูก คลิปนี้อาจไม่ใช่สำหรับคุณ เพราะโรงพิมพ์ของเราไม่ใช่เจ้าแรกที่ถูกที่สุดในตลาด บางครั้งงานพิมพ์ราคาถูก พอพิมพ์จริง สีซีดขายไม่ออก ต้องพิมพ์ใหม่ สุดท้ายเสียแพงกว่าเดิมทั้งเงินทั้งเวลา แต่ทำไมงานของเราถึงแพงกว่าบางเจ้า ก็เพราะเราจริงจังกับคุณภาพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การควบคุมสีด้วยระบบแลบการตรวจสอบงานทีละล็อตและเรายังมีใบเซอร์รับรอง เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณได้ไม่ใช่แค่จะสวยในตอนแรก แต่ต้องสวยและสดอยู่ได้นาน ลองนึกภาพเวลาคุณเอาแบรนด์ไปวางบน shelf แข่งกับเจ้าอื่นๆ ลูกค้าตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นตรงหน้า หรือ outlook ภายนอก กล่องที่สีสดดูพรีเมียมน่าเชื่อถืออาจได้เปรียบมากกว่า ต่อให้ราคาเท่ากัน ถ้าสีซีดไม่โดดเด่น ลูกค้าก็เลือกอีกแบรนด์ทันที นี่แหละงานพิมพ์คุณภาพสูง ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นการลงทุนที่จะช่วยสร้างภาพลักษณ์แบรนด์และเพิ่มโอกาสขายได้จริง เราอาจไม่ใช่โรงพิมพ์ที่ราคาถูกที่สุด แต่เราคือโรงพิมพ์ที่ทำให้งานพิมพ์ของคุณคุ้มค่าที่สุดทั้งในวันนี้และในระยะยาว